สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยกับผมโจ้ธีระพงษ์ในช่องเกษตรบ้านสวนครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูเห็ดขี้เกียจนะ เห็ดขี้เกียจก็เพราะว่าเกิดจากอากาศเย็นอากาศหนาวนะ ก็เห็ด อ่าตัดใยมาแล้ว สามถึงสี่ คืนนะ ไม่ค่อยอยากจะโตเลย ไม่ค่อยอยากจะจับเม็ดเลย เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ เฮ้งๆ ก็นี่ เขาว่าหนาวแล้ว จะเจอปูนะ ก็เจอจริงๆนะนี่ ปูมาแล้วนะ มายังไง ปูเริ่ม ปูเริ่มออกอาละวาดนะ หน้าหนาวก็จะเริ่มเห็นปูนะ เส้นใยเดินดีมากนะ เพราะว่าเราใส่ไว้เยอะเลยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ส่งสัญญาณมาว่าอากาศเริ่มเย็นนะ เราก็ใส่ทลายปาล์มไว้เยอะเลย เป็นผลดีนะ เพราะว่า วันสองวันนี้รู้สึกว่าหนาวแล้วนะ ครับก็โตช้า โตช้าจับเม็ดช้าก็เป็นเรื่องปกตินะของหน้าหนาวนะ เอ่อให้ออกเถอะ ไอเรื่องโตช้าจับเม็ดช้าไม่ใช่ประเด็นนะ ไม่ใช่ปัญหานะ ก็ โตช้าก็ไม่ใช่ว่า อ่าจะปกติแล้วหลังจากตัดใยก็ประมาณ ห้าหก คืนเก็บได้นะ ก็ไม่ได้ผิดไปมากนะ อาจจะยืดไปสักวันหรือสองวันก็แค่นั้นเองนะ นี่เริ่มจับเม็ดหมดแล้วนะ เส้นใยเดินดีมากนะ เพราะว่าอย่างที่บอก เรารู้ว่าอากาศมันเริ่มหนาว เราใส่ไว้เยอะเลย เดี๋ยวผมจะปิดไฟนะ จะได้เห็นเม็ดเห็ดนะว่าเป็นยังไงนะ ถ้าสว่างจะไม่ค่อยเห็นเม็ดเห็ดนะนี่ เริ่มจับเม็ดหมดแล้วนะ ขออภัยนะถ้ามันมืดนะ เพราะว่าสว่างก็จะมองไม่เห็นเม็ดเห็ดนะ ใส่ไว้เยอะนะ ห้อยเลย ทลายปาล์มห้อยเลย ทลายปาล์มห้อยเลยนะ ก็ ร้อน ร้อนก็ให้ห่างหน่อย ไม่ต้องให้ชิดกันมาก หนาวก็ให้ชิดกัน ก็มันไม่มี ไม่มี หลักการอะไรยุ่งยากนะ ก็เข้าใจง่ายๆ คือถ้าอากาศหนาวก็ใส่ทลายปาล์มให้เยอะให้หนาวไว้ ถ้าร้อนก็ใส่ให้น้อย ก็มีแค่นั้นนะ นี่เริ่ม เริ่มจับเม็ดสวยแล้วนะ อีกประมาณไม่เกิน อีกประมาณเห็นเล็กๆแบบนี้อีกประมาณสามวันก็น่าจะเก็บได้แล้ว สามวันก็รวมประมาณเจ็ดวัน เจ็ด เจ็ดวันเก็บได้ ก็อาจจะเกินมาแค่ หนึ่งถึงสองวันนะ ประมาณ ประมาณหนึ่งวันนะ เกินมาประมาณหนึ่งวัน ยังหกวันเก็บได้ อันนี้ก็เป็นเจ็ด ก็ยืดมาแค่วันเดียวนะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะ เริ่มหัดเพาะเห็ดฟางนะ ถ้าเส้นใยเดินเดินน้อยนะ เส้นใย เปิดตัดใยแล้วเส้นใยเดินน้อยอ่ะ หนึ่งเลยนะ อากาศหนาวอากาศเย็นนะ สอง วัสดุเพาะในโรงเรือนเราน้อยเกินไปนะ สาม เราอาจจะใช้เชื้ออ่อนเกินไปนะ นี่ก็มันมีอยู่ไม่กี่อย่างนะ ที่จะทำให้เส้นใย เดินไม่ดีนะ เดินน้อยหรือเดินไม่ดีนะ แต่ของเรานี่เกินนะ เดินดีเกินนะ นี่เส้นใย โหเส้นใยเดินดีเกินนะ เกินไปนะ ใส่ไว้เยอะเลย ยังเยอะเลย ปกติแล้วเราไม่ค่อยใส่เยอะขนาดนี้นะ นี่ก็จับเม็ด จับเม็ดทั่วทุกแผงอะ แล้วการระบายอากาศตอนนี้หลังจากตัดใยแล้วก็ระบายอากาศปกติเลย เปิด หน้ารูหน้าสามหลังสาม ถ้ามีรูข้างก็ ไม่ต้องเปิด รูข้างไม่ต้องเปิดนะ แต่ผมไม่มีนะ ถ้ามีก็ไม่ต้องเปิดนะ ผมมีแค่หน้าสามหลังสามก็เปิดหน้าสามหลังสามตลอด แล้วก็ ระบายไล่ความชื้นกับของเสียในช่วงตอนเย็น ก็แค่นั้นนะ กลางวันไม่ได้ทำอะไรนะ หรือถ้าของเพื่อนๆชื้นเกินไป อาจจะเปิดตอนเช้าด้วยก็ได้ ชื้นก็คือมีหยดน้ำเลย หยดน้ำตามหลังคา หยดเยอะ เข้ามาในความชื้นเยอะเกินไปก็ เปิดระบายได้นะ แล้วสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างก็คือช่วงที่อากาศหนาวอากาศเย็นอะราเขียวจะเกิดง่ายนะ ราเขียวจะมาง่าย ใช้ก้อนเชื้อก็ดูให้ดีก่อนก่อนที่จะทำการปั่นจะทำการแกะนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันไปปนเปกันนะ ต้องดูให้ดีก่อนว่าพลิกดูให้ดี ห้ามมีสิ่งอื่นเจือปนปะปนมานะ เชื้อเห็ดฟางที่เดินดีก็ดูง่ายๆนะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ ขาวๆนวลๆเดินแบบนี้นะ เชื้อเห็ดฟางที่เดินดีนะ แล้วก็หน้าหนาวอย่าใช้เชื้ออ่อน ถ้าเชื้ออ่อนก็จะเดินไม่ดี ก็ถ้าเปิด เปิด เปิดตัดใยแล้วเจอราเขียว ผสมพายแก้วลงไปเลย ใส่พร้อมกับฮอร์โมนตัดใยได้เลย ก็ เป็นตัวนี้นะที่ผมใช้อยู่นะ ที่ขึ้นหน้าจออยู่นี้ ก็เป็นพายแก้ว แล้วก็ไปฉีด ตัด ตัดใยเราใส่หนึ่งหนใช่ไหม แล้วก็ไปฉีดบำรุงดอกก็ใส่ อีก เราจะใช้ในทางป้องกันหรือกำจัดก็ได้ มันอาจจะไม่ได้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่า เป็นราเขียวอยู่เนี่ย มันอาจจะไม่ได้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันจะไม่ลุกลามไปไหน มันก็จะอยู่กับที่และค่อยๆแห้งไป เพราะว่าของเรามันไม่ใช่สารเคมีของเรามันเป็นชีวภาพนะ เพราะว่าเชื้อเห็ดฟางเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตมันเป็นเชื้อรา ถ้าเราใช้เป็นสารเคมี มันอาจจะอันตรายกับเชื้อเห็ดฟางเราได้นะ ก็ยังมีอีกหนึ่งหลังนะ อันนี้เป็นทลายปั๊มใหม่เลยที่คน มาใส่ใหม่เลย ยังมีอีกหนึ่งหลังที่เป็นทลายปั๊มโปะที่เรียกว่าทลายปั๊มโปะเพราะว่าหมดดอกแล้วเรานำบางส่วนขึ้นมาโปะเรียกว่าทลายปั๊มโปะนะยังอยู่ ยังอยู่นี่แหละอยู่ตรงนี้แหละตรงหน้าไปเนี่ยอีกหลังนึง เราทำพร้อมกันนะทลายปั๊มโปะก็เหมือนกันนะใส่ให้หนาขึ้นขึ้นให้เยอะไว้ เอาเอาให้ร้อนละ เอาให้ร้อนนะร้อนแก้ง่ายนะถ้าไม่ร้อนแก้ยากมากนะไม่ร้อนเราจะทำยังไงให้ร้อนนะมันแก้ยากนะ แต่ถ้าร้อนนะแต่ถ้าโรงเรือนร้อนเกินไปนะมันง่ายนะ ดูแลมันง่ายมากโรงเรือนร้อนเกินไปเปิดรูระบาย แล้วก็เปิดประตูไล่ ความชื้นไล่อากาศ ไล่ของเสียหรือแย้มประตูปล่อยน้ำพื้น เอาน้ำฉีดโรงเรือนโอ้การถ้าเห็ดร้อนนี่มันหลายอย่างนะมันมีวิธีการทำที่เยอะแยะนะที่จะทำให้อุณหภูมิลดลงนะแต่เราทำให้อุณหภูมิที่สูงขึ้นเนี่ยมันยาก ทำได้แต่ว่าได้นิดๆหน่อยๆนะมันก็ ไม่ work นะสู้ใส่ให้เยอะไปเลยให้หนาให้แน่นไปเลยมันแก้ง่ายมาก โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตาม ท่านใดสนใจเชื้อเห็ดฟางอุปกรณ์เพาะเห็ด อาหารเสริม เครื่องย่อยเชื้อ บาโวเป่าลมก็ไปดูได้ในในเพจนะชื่อเพจโจ้ธีระพงศ์อุปกรณ์เพาะเห็ดก็เดี๋ยวขึ้นหน้าจอเลย ก็สนใจอะไรก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามครับเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ